วันนี้พามาชมรถรุ่นเก่ากันบ้างครับกับ Pajero ตัวเก่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นปีประมาณ สองพันสิบสี่ นะครับถึง สองพันสิบหก ตัวนี้ก็เป็นเครื่องดีเซลนะครับ วันนี้ลูกค้าเนี่ยมาอัปเกรดช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนชุดโช้คใหม่นะครับ แล้วก็ซ่อมบำรุงพวกลูกหมากยางหุ้มเพลาคันนี้เป็น โฟร์ wheel ด้วยนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ
Okay.
ขับ สี่ หลักๆเลยมาอัปเกรด เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานแล้วก็โช้คนะฮะ ก็เดี๋ยวไปลอง feeling กับลูกค้ากันด้วยนะครับคันนี้ ดูของเดิมก่อนดีกว่า นี่โช้คเดิม นี่ของเดิม นี่ คันนี้ไมล์ประมาณแสนแสนกว่าๆนะฮะ แต่ยังไม่รั่วเลยนะ ดูดิ ยังไม่รั่วเลยอะ ถือว่าใช้รถดีป่ะ ใช้น้อยนะฮะ ยังไม่รั่วเลยนะครับ นี่ลูกค้าเปลี่ยนผ้าเบรกด้วย Nexter นี่ แต่คันนี้ไม่ใช่ผ้าเบรกเดิมนะครับ
Okay.
อันนี้เป็นเบรกของ Evo เก้า เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงนะ ให้ดูโช้คก่อน นี่ นี่โช้คหลัง ก็ยังไม่รั่วนะ มีซึมๆนิดๆ ถือว่าคันนี้ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยได้สมบุกสมบันมากนะครับ นี่มาอัปเกรดลูกลูกหมากกันโคลงนะครับ กันโคลงเนี่ยสะพาน ก็มียางหุ้มเพลาด้วยนะครับ อันนี้กำลังตั้งศูนย์อยู่นะครับ ตั้งศูนย์ของเราก็จับยางนะครับ เนี่ยเจียจานไปแล้ว ให้ดูปั๊ม Evo เก้า นะครับ ก็ใช้ของเบรก Nexter ได้เลย ชุดหนึ่งก็ สามพัน กว่าบาท อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นหน้าซับแทง หน้าซับแทงปรับแปดนี่ ซับแทงปรับแปด ซับแทงสาย เป็นซับแทงสายนะครับ ใช้คู่กับสปริงเดิมได้เลยนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นซับแทงสายเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะติดตั้งตรงนี้ ติดตั้งแล้วก็หมุนง่ายๆ ของ Pajero จะเป็นซับแทงสาย เพราะด้านหลัง Pajero จะพื้นที่ค่อนข้างน้อยนะครับ จะใช้คู่กับสปริงเดิมนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับสำหรับซับแทงสายปรับแปดนะฮะ นี่นี่คู่สปริงเดิมเลย
Okay.
นะ นี่ใช้กับสปริงเดิม ยึดสายก็ต้องยึดประมาณนี้นะฮะ นี่นะ อันนี้ตั้งศูนย์เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปลอง test กันด้วยแล้วก็ดู feeling ว่าลูกค้าจะถูกใจไหม เอ้ยลืมบอกคันนี้ล้อ สิบแปด อัปเกรดมาด้วย อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ ยาง สองหกห้าหกสิบ นะครับ Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี นะฮะ ก็ฐานล้อกว้างกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เกาะถนนขึ้นแต่โช้คอะเรื่อง feeling เดี๋ยวไปดูว่าลูกค้าจะถูกใจไหมกับของเดิมกับของใหม่มาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปลองกันไปครับ นี่อันนี้เบรก Evo เก้า นะครับ จานน่าประมาณ สามเจ็ดศูนย์ นะครับ อันนี้เจียจานไปด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นทรงเดิมเลยครับ ความสูงเท่าเดิม ลูกค้าคันนี้ไม่อยากโหลดนะครับ เน้นอัปเกรดช่วงล่างจากของเดิมมาเพื่อ firm firm นะครับ ไม่อยากได้แข็งหรือกระด้างมากเกินไปนะครับ นี่ก็เติมลมประมาณ สามสิบ ปอนด์นะครับสำหรับร้าน Auto Glam ก็จะต้องเช็คลมก่อนนะครับลมยางไม่แข็งมากจนเกินไปนะครับ
Okay.
feeling โช้คก็จะไม่เสียนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปลองกันดีกว่า
แต่ผมว่าพวกรอยต่อเนินมันโอเคขึ้นนะ ไม่รู้สึกถึงพวงมาลัยเลย
อ๋อ ของเดิมมันสถานไง
นิดหนึ่งอ่ะมันมันมีบ้างอ่ะแต่อันนี้ไม่มีเลย
เป็นไง
ดูดดีกว่าของเดิมเยอะฮะของเดิมนี่มันจะบานออก
ใช่ไงคอนกรีต
ไม่ไม่ปึ๊กไม่ไม่ปึ๊กไม่ปึ๊กแล้วอะปกติมันจะช่วงแบบรอยกระเดิกถนนจะต๊อกต๊อกรู้สึกได้ที่พวงมาลัยนิด
มันเนียนขึ้นนะ อ๋ออันนี้คือนิ่งเลย
ๆนิ่งเลยครับ มันรู้สึกแน่นนะแต่มันไม่แข็ง
อ่า คอนกรีตทั้งเส้นใส่ไปเลยฮะ ลองดูว่ามันหนึบไหมอะไรอย่างงี้ คือตอนนี้มันจะไม่โค้งเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ครับ
มันจะเอาง่ายๆมัน firm กว่าเดิมอ่ะในโค้งก็มั่นใจได้เลย
รู้สึกไม่โยนเหมือนเดิม
ลูดได้เลยใช่ ใส่ไปเลย เป็นไง เนียน
นิ่งนะ
นิ่ง ปกติจะตึงตั้งตึงตั้งอ่ะ
ใช่ปกติมันจะมีอารมณ์แบบตึ้งขึ้นพวงมาลัยเลยอะไรเงี้ย
อืม โอเคก็สรุป ดีกว่าเดิมนะ
ดีกว่าเดิมเยอะฮะ
โอเค
เยอะเลย
เยอะนะ ถูกใจนะไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิดหวังฮะ
โอเค
ถ้าได้สปริงคงจะดีกว่านี้อีกนะ <laughs> บอกถ้าได้สปริงคงจะดีกว่านี้อีกแน่นอน
อะไรนะจะได้ อ่าเดี๋ยวค่อยมาเติมเดี๋ยวค่อยมาเติม
ลองใช้อันนี้ให้ชินดูแล้วก็ค่อยเปลี่ยน
อ่ะค่อยมาอัพ
ใช่โอเคครับ
โอเคก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับ